สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube P and P Channel คลิปนี้สิพาทุกท่านไปเที่ยววัด วัดที่ว่านั่นชื่อว่าวัดองค์แสนสุขารามหรือวัดซะแคะ วัดองค์แสนสุขารามตั้งอยู่บ้านซะแคะ เมืองไซเสดถา แขวงอัตตะปือ วัดองค์แสนสุขารามเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่ชื่อว่าพระพุทธรูปองค์แสน ที่คนท้องถิ่นให้ความเคารพนับถือหลายด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่องค์แสนเฮ็ดให้พุทธศาสนิกชนประเทศข้างเคียงบ่ว่าสิเป็นกัมพูเจีย ไทย เวียดนาม แม้นโดยเฉพาะคนลาวที่อยู่ต่างแขวงที่เลื่อมใสศรัทธาก็เดินทางมากราบนมัสการเป็นจำนวนหลวงหลาย โดยเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็จะมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาณวัดองค์แสนสุขารามบ้านซะแคะ เมืองไซเสดถา แขวงอัตตะปือบ่อนนี้เป็นจำนวนหลวงหลาย ที่ท่าเทียบเรือบักหน้าวัดองค์แสนสุขารามมีห้านขายเครื่องของคนท้องถิ่น เครื่องของที่จำหน่ายอยู่ในห้านของเพิ่นล้วนแต่เป็นสินค้าพื้นเมือง ข้าพเจ้าเดินทางมาบ่อนนี้ด้วยคำบอกเล่าของคนท้องถิ่น ด้วยเคยได้ยินชื่อได้ยินพุทธคุณเกียรติคุณของหลวงปู่องค์แสนอยู่ฝั่งไทยมาระยะหนึ่งมาพอสมควรแล้วก็เลยอยากมาเบิงอยากมาเห็นอยากมากราบอยากมานมัสการด้วยความเลื่อมใสศรัทธา วัดองค์แสนสุขารามบ่อนนี้คนท้องถิ่นนั้นศรัทธาเลื่อมใสแห้ง แม่ยิ่งที่เป็นคนท้องถิ่นหรือเป็นประชาชนคนลาวเวลาเดินทางมาวัดนี้เพิ่นก็จะเตรียมผ้าถุงเพิ่นมาคันเพิ่นบ่ได้เอามาเพิ่นก็สิมีบริการอยู่หน้าวัดคืออยู่บ่อนนี้ที่มีแม่ตู้สองคนนั่งท่าให้บริการผ้าซิ่นหรือผ้าถุงพร้อมกับเครื่องที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชาสักการะหลวงปู่องค์แสนอยู่ในโบสถ์น้อยๆหรือศาลาน้อยๆที่ท่านกำลังเหลียวเห็นอยู่ณตอนนี้ การเข้าไปกราบหลวงปู่องค์แสนในศาลาบ่อนนี้บ่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นไปอนุญาตให้แต่ผู้ชาย ผู้ชายสามารถขึ้นไปเทิงศาลาเข้าไปจับไปสัมผัสพระพุทธรูปหลวงปู่องค์แสนได้ แต่ว่าห้ามถ่ายรูป ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่ประจำอยู่ณศาลาประดิษฐานหลวงปู่องค์แสนบ่อนนี้บอกกับเฮาว่ารูปที่ถ่ายไปบางคนเคยแอบมาถ่ายรูปรูปที่ถ่ายไปนั่นก็บ่ปรากฏ ฉะนั้นก็บ่มีความจำเป็นต้องถ่ายรูปหลวงปู่องค์แสนเพราะว่าถ่ายไปแล้วภาพนั่นก็บ่ปรากฏ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมายังวัดหลวงปู่องค์แสนบางนี้บ่อนนี้บางคนก็เดินทางมาขอพร บางคนก็เดินเดินทางมาบน บางคนก็เดินทางมาแก้บน เมื่อการบนบานของเพิ่นได้เสร็จสิ้นได้บรรลุได้สำเร็จแล้ว แต่การมาของข้าพเจ้าและทีมงานเฮ็ดได้เต็มที่ก็แค่ขอพรจากหลวงปู่องค์แสนเท่านั้น ที่ชุมชนฝั่งแม่น้ำเซกองบ่อนนี้เมืองไซเสดถาแขวงอัตตปือ เฮาได้พบเจอผู้คนหลากหลาย เฮาได้เห็นวิถีชีวิตสองข้างสองฝั่งของแม่น้ำเซกองของชาวบ้านซะแคะชาวเมืองไซเสดถาบ่อนนี้ เรื่องราวของเพิ่นนั้นน่าสนใจหลาย เพิ่นมีวัดองค์แสนสุขาราม เพิ่นมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา เพิ่นก็สามารถมีงานทำตลอดทั้งปี ด้วยบารมีของหลวงปู่องค์แสน เพิ่นก็บ่ต้องจำเป็นต้องจากบ้านเกิด เดินทางไปทำงานยังเมืองไกล งานของเพิ่นที่ว่านั่นก็ส่วนหนึ่งก็บริการนักท่องเที่ยวในการข้ามฟากโดยเรือบัก อีกส่วนหนึ่งก็ขายของฝากของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานมัสการหลวงปู่องค์แสน ด้วยบารมีของหลวงปู่องค์แสนองค์เดียวเฮ็ดให้เกิดอาชีพหลากหลาย เฮ็ดให้เกิดงานมากมายบ่ว่าคนที่หาของฝากของที่ระลึก บ่ว่าสิคนที่รับซื้อแล้วก็มานั่งขายให้กับนักท่องเที่ยว ณ ฝั่งที่เราจอดรถก็มีร้านค้าร้านขายเครื่องที่ขายน้ำขายของที่สำหรับจะนำไปกราบสักการะบูชาหลวงปู่องค์แสน สำหรับท่านที่มาขอพรเพิ่นก็เขียนคำขอพรให้ เพิ่นจะมีกระดาษ เอ สี่ เขียนชื่อนามสกุลว่ามาจากเมืองใดสิขอพรแนวใดเพิ่นก็บริการเขียนให้ ร้านค้าร้านขายเครื่องอยู่บ่อนนี้อยู่ได้ด้วยนักท่องเที่ยว ณริมฝั่งแม่น้ำเซกอง อยู่ที่ท่าบัก เฮาเห็นคนท้องถิ่นกำลังขุดเรือพาย เป็นเรือพายแข่งขนาดห้าสิบฝีพาย ไม้ที่เพิ่นขุดเรือนั่นเป็นไม้ตะเคียนหรือไม้แคน เครื่องมือที่เพิ่นใช้ขุดเรือนั่นเป็นขวานเล่มน้อยๆเล่มเดียว เข้าไปสอบถามเพิ่น เพิ่นบอกว่าขุดมานี่เดือนครึ่งแล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว การเดินทางไปยังวัดบ้านซะแคะหรือวัดองค์แสนสุขารามวันนี้ เฮาเดินทางด้วยเรือบัก เรือบักรับจ้างพาเฮาข้ามแม่น้ำเซกอง สิบห้านาที ค่าโดยสารเรือบักข้ามฟากเพื่อจะเดินทางไปแสวงบุญยังวัดบ้านซะแคะวันนี้ เพิ่นเก็บนำคนละเศร้าพันหรือ สองหมื่น กีบ การไปกราบนมัสการหลวงปู่องค์แสนณวัดบ้านซะแคะเมืองไซเสดถาแขวงอัตตปือบ่อนนี้สามารถไปกราบซื่อๆก็ได้ ไปกราบขอพรก็ได้ หรือจะไปบนบานในสิ่งที่ท่านอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือต้องการ แต่สำหรับผู้ที่ไปบนไปบานเมื่อท่านได้แล้วสำเร็จแล้ว ท่านต้องรีบกลับมาแก้บน ถ้าท่านบ่รีบกลับมาก็สิบ่เป็นการดีต่อท่าน นี่เป็นส่วนหนึ่งจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ประจำอยู่หน้าวัดองค์แสนสุขารามวันนี้ได้บอกเล่ากับเฮา ข้าพเจ้ามีโอกาสเดินทางไปเย็นวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสาม ชาวบ้านและก็พระเตรียมธรรมาสน์เพื่อจะเอาหลวงปู่องค์แสนลงมาสรงน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลปีใหม่ พระองค์หนึ่งเพิ่นได้คุยได้บอกกับเฮาว่าบ่รู้ว่าเป็นคนเวียดหรือคนจีนมานั่งบนธรรมาสน์นี่แล้วก็พนมมือคือพระว่าซั่น เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าอันนี้เป็นธรรมาสน์สำหรับพระนั่งเนาะ นักท่องเที่ยวจากเวียดจากจีนมาเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็น อาจจะบ่เคยฮู้ ช่วงเทศกาลปีใหม่ของลาวนะครับ เมื่อมีงานปีใหม่มีงานสงกรานต์ ตลาดข้างวัดชุมชนข้างวัดก็สิคึกคัก คึกคักไปด้วยร้านค้าของคนท้องถิ่นสิมาขายเครื่องขายของให้กับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาสักการะหลวงปู่องค์แสนณวัดบ้านซะแคะบ่อนนี้ หลังจากนมัสการหลวงปู่องค์แสนแล้วข้าพเจ้าก็พยายามเดินหาน้ำอ้อยปั่นเนาะปรากฏว่าขณะนี้มันจะหกโมงแลงแล้วกะฮ้านน้ำอ้อยปั่นก็มีหลายฮ้านแต่ว่าแต่ละฮ้านนั้นได้ปิดลงแล้วข้าพเจ้าก็เลยอดเลยมื้อนั้นหลังจากอดน้ำปั่นบ่ได้กินน้ำปั่นแล้วข้าพเจ้าก็เดินลงไปท่าบักเพื่อจะขึ้นเรือบักข้ามฝั่งกลับไปฝั่งที่เฮาจอดรถคือฝั่งด้านแขวงอัตตปือเนาะก็จะมีเพิ่นห้านค้าห้านขายของที่จะนำไปกราบไหว้บูชาสักการะหลวงปู่องค์แสนแล้วก็เพิ่นก็บริการที่จอดรถฟรีสำหรับเฮาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ห้านของเพิ่นเพิ่นบอกเรากับเฮาว่าห้านขายเครื่องที่ตั้งอยู่บ่อนนี้ตั้งอยู่ในที่มูลที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปันที่ให้ห้านทั้งหลายที่ตั้งอยู่บ่อนนี้ล้วนเป็นพี่น้องกัน
ยิ่งเออให้ปานนี้ขอส่งลูกไฟตกไปลำปีเก่า งานแปดโชคดีมาลำปีใหม่มีมาใส่ใหม่มาแทนสิทธิชัยโยคนรักกันชิ้นมาใหม่มาฟันมาเดินมาเดินสายกันไปใส่มีสกิปีใหม่ให้เย็นเป็นสุขความไปมาหาเงินค่ำให้ตลอดไว้ดีมีสุขภาพแข็งแรงดีให้มีใหญ่สมบัติขอให้มีหกสิบปลายรักษาให้มีออกมีอยู่สองครั้งพาลังนะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติมีกามอูมีกามอูมีกามอูพุทโธกันธโมกันติโกกันกันพุทโธกันธโมกันโกอมสหติ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมในค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี